เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA YZF R สิบห้า ปี สองพันสิบหก นะฮะ คันนี้สวยๆเลยนะครับ ผมแต่งทั้งคันเลยนะ สีเดิมนะครับจากโรงงานเป็นสีดำนะ สวยๆเลยนะครับ มีไล่น็อตทองมาให้เล็กน้อยนะ คันนี้แต่งเต็มทั้งลำเลยนะฮะ อ่า wrap สติกเกอร์ลายเวนอมมาสวยๆรอบคันเลยนะ อ่าครอบเครื่องก็มีมาให้นะ เกียร์โยงอีกนะ สวยๆเลย เครื่องเดิมจากโรงงานนะฮะขับขี่ใช้งานได้ปกติเลย เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะนะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะฮะ ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะ ก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งอีกนะครับผม แล้วก็มีการ์ดแฮนด์แต่งมาให้นะ คันนี้สวยมากๆนะฮะ อ่า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับผม พร้อมขับขี่ใช้งานเลย กันล้มข้างหน้ามีให้นะ คันนี้นะ สวยเท่มากนะครับผมทรงดีสุดๆเลยนะ อ่า ครอบเครื่องฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็มีแต่งขาตั้งมาให้ด้วยนะครับ รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะ พร้อมขับขี่ใช้งานครับ เอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะฮะ คันนี้นะ อ่า โซ่สเตอร์ยังแต่งเลยนะฮะ คันนี้นะ โอ้โห สุดยอดนะครับผม มีการดีดมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำท้ายสั้นมาให้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับผม คันนี้แต่งรอบคันนะ โทนดำแดงนะ สวยๆเลย อ่า คันนี้เลขไมล์ที่ สองหมื่นสี่พัน โลเองนะครับผม มาฟังเสียงท่อกันเลย สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องฮะ ท่อเดิมครับ นิ่งๆเงียบๆเลย อ่า จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ คันนี้นะครับ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย